ข้าพเจ้านางสุภาวดี ประกอบนาตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านม่วงเงาะ ประวัติส่วนตัว นางสุภาวดีประกอบนา เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ที่อยู่ สี่หนึ่งสอง หมู่ เก้า บ้านหนองย่ารังกา ตำบลโพนทอง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ เป็นบุตรของคุณพ่อสาครจำปีกลาง อดีตอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม และนางอุไรจำปีกลาง อดีตครูโรงเรียนโพนทองพิทยา เป็นพี่คนโตซึ่งมีพี่น้องทั้งหมดสี่คน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จบ ป ห้า โรงเรียนบ้านขามศรีรัตน์ประชานุเคราะห์ อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบ ป หก โรงเรียนบ้านทุ่งลุยลายกฟผ.อุปถัมภ์ อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบ ม หนึ่ง โรงเรียนคอนสารวิทยาคม อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จบ ม หก โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สี่ ปี วิชาเอกบรรณารักษศาสตร์ วิชาโทนาฏศิลป์ วิทยาลัยครูนครราชสีมา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จบปโท การศึกษามหาบัณฑิตการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม สมรสกับนายพงษ์ธนพัฒน์ประกอบนา อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนกะพีดอนขวางวิทยา ตำบลโนนสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิถึงแก่กรรมแล้ว มีบุตรชายและบุตรสาวร่วมกันสองคน ได้แก่นางสาวนภัสสรประกอบนาน้องวิว ประกอบธุรกิจส่วนตัว และนายพงษ์ธนากรประกอบนาน้องวอม ปโทคณะโลจิสติกส์มบูรพาจังหวัดชลบุรีรับราชการครู ตำแหน่งครูคศหนึ่งวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม บรรจุรับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านไร่พัฒนา ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดชัยภูมิเป็นเวลา ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อาจารย์หนึ่งโรงเรียนบ้านห้วยบงเหนือ ตำบลห้วยบง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อาจารย์สองโรงเรียนบ้านห้วยบงเหนือ ตำบลห้วยบง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีการเปลี่ยนแปลงหน่วยงาน โดยปฏิบัติงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านห้วยบงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยบงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยบงเหนือเป็นเวลา สิบแปด ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเซี่ยวใหญ่เรียนรวมโรงเรียนบ้านเล่าวิทยาคารจังหวัดชัยภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่งรวมเวลาหนึ่งปี ตลอดระยะเวลาที่เป็นครูสายผู้สอนได้สอนประจำชั้นป หนึ่ง ตลอดมา มีงานพิเศษ คืองานสหกรณ์โรงเรียน งานห้องสมุด งานฝึกซ้อมรำ และการแสดงต่างๆ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงเงาะ ตำบลห้วยบง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่งเวลา สิบเอ็ด ปี จนถึงปัจจุบันรวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ เมื่อเข้าตำแหน่งสายบริหารที่โรงเรียนบ้านม่วงเงาะ ปฏิบัติงานสอนประจำชั้นป หนึ่ง มาโดยตลอด สิบ ปี เนื่องจากมีครูไม่ครบชั้น มีความภาคภูมิใจที่ทำให้เด็กนักเรียนอ่านออกเขียนได้ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการเรียนรู้ต่อไป เป็นผู้ฝึกซ้อมการร้องเพลงไทยระดับชาติ หลายปีติดต่อกัน เป็นผู้ฝึกซ้อมการร้องเพลงไทยลูกกรุงระดับชาติ เป็นผู้ฝึกซ้อมการร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ระดับชาติหลายปีติดต่อกัน ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเมืองชัยภูมิปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาที่มีจรรยาบรรณวิชาชีพดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมให้โรงเรียนบ้านม่วงเงาะ ได้รับรางวัลผลงานนวัตกรรมการจัดการศึกษา และการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กที่มีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเยี่ยมจากสพท.เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับ ทชทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เหรียญจักรพรรดิมาลา
ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียน ดงป่าดอนให้หวยอ่อนสะท้อนอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี